นี่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำราดหน้าหมูหมักนะคะหมูหมักแบบร้านดังเขาทำกันหมักเด้งๆอะค่ะ ลื่นละลายในปากนะคะแต่ว่าเป็นเส้นหมี่กรอบนะคะหมี่กรอบด้วยอะไรต่ออะไรย่าจะทำน้ำราดหน้าให้เป็นเบสก่อนเลยนะคะเพราะว่าลูกอะวันนี้มันเป็นวันหยุดคนนี้ก็จะกินเส้นนี้คนนั้นก็จะกินเส้นนั้นแต่ว่าย่าจะทำราดหน้าหมี่กรอบให้ดูนะ แล้วก็ย่าจะเน้นกลัวว่าวันนี้วัตถุดิบเขาเขาเยอะแล้วก็มันมีสามขั้นตอนนะคะถ้าเกิดเผื่อใครจะทำตามจะได้ เออเข้าใจนะคะแล้วก็ย่าอยากจะบอกว่า ในใน YouTube อะคุณย่าเข้าไปตอบยากนะคะเพราะว่าต้องแอดมินเขาเป็นคนตอบนะคะใครอยากให้คุณย่าตอบเข้ามาดูใน Facebook นะคะชื่อกินกับย่าเหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็ส่วนประกอบที่สำคัญคือน้ำเหนียวเหนียวนะคะ ย่าต้องไปขยำหมูนะคะแต่ว่าทีนี้ต้องผสมน้ำก่อนนะคะย่าจะทำให้ดูว่าผสมน้ำเนี่ยเราทำยังไงก่อนนะคะ อ่า ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะมันมีส่วนประกอบเดี๋ยวย่าบอกก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆหลงนะคะ อ่าอันนี้เป็นส่วนประกอบหมักหมูนะคะ
แถวแรกแถวแรกแถวแรกมีอะไรบ้าง
อ่าแถว แถวแรกนะคะน้ำมันหอยค่ะซอสหอยนางรมไอ้ไม่ใช่อ่าซอสฝาเขียวค่ะอ่าซอสหอยนางรมน้ำมันงาน้ำตาลสามเกลอแห้งถ้าใครไม่มีสามเกลอแห้งก็โขกสามเกลอเปียกเลยค่ะไม่งั้นเข้าไปดูคลิปกินกินกับย่าตอนทำสามเกลอแห้งเก็บไว้ทานนะคะแป้งมันค่ะน้ำมันพืชส่วนเบกกิ้งโซดาเนี่ยใครจะใส่ก็ได้อ่าไม่ต้องการให้ให้ให้นุ่มมากนะก็ใส่เบกกิ้งโซดาถ้าเกิดว่าให้นุ่มปกตินะถ้าเกิดใครอยากให้แบบนุ่มขาดใจเลยอร่อยจริงๆเลยก็เบกกิ้งโซดาค่ะ
ตกลงตกลงใส่เบกกิ้งโซดาก็คือจะนุ่มมาก
อ่า จะนุ่มมากเลยค่ะเหมือนที่ร้านดังเขาทำเลยค่ะเดี๋ยวย่าจะสอนว่าใส่เบกกิ้งโซดาแล้วต้องหยุดตอนไหนทำแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนหมักหมูก่อนนะคะอันนี้เรามาทำน้ำ น้ำเหนียวสำหรับทำราดหน้านะคะวันนี้ย่าใช้เป็นน้ำซุปนะคะแต่ว่าอันนี้เราต้องทำน้ำที่ว่า ทำให้เขาแบบสวยๆก่อนนะคะ อ่า เราก็ใส่นี่เลยนะคะ
อันนี้แถวที่สองคือทำอะไรเนี่ย
ทำน้ำเหนียวค่ะ
อ่าโอเคทำน้ำเหนียว
แล้วส่วนแถวที่สามเนี่ยทำน้ำน้ำราดหน้าทำน้ำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าน้ำเหนียวเหนียวนะคะนี่ย่าใช้อันนี้น้ำเหนียวอ่ะย่าบอกก่อนแป้งมันค่ะแป้งเท้าน้ำตาลปี๊บแล้วก็อ่า ซอสหอยนะคะและไข่อีกหนึ่งฟองย่าลืมหยิบมาอันนี้ก็แถวนี้ก็ใช้ไข่นี่ก็ใช้ไข่หนึ่งฟองเหมือนกันค่ะอ่าเรามาทำกันเลยค่ะนี่นะคะจะได้ไม่หลงเนาะ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆจะทำเพื่อนๆก็ทำแป้งน้ำเหนียวไว้ก่อนก็ได้อ้อย่าลืมน้ำเปล่าสำหรับละลายค่ะนี่ เดี๋ยวย่าใส่ไว้ใต้คลิปนะคะย่าจะแยกไว้ให้นะคะว่าอ่าไม่หลงยังไงนะคะอ่าเราเราจะละลาย ละลายน้ำตาลปี๊บก่อนนะคะน้ำตาลปี๊บดูเป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆจะได้ละลายง่ายๆนะคะ ค่ะ ค่ะแล้วเราก็ค่อยๆใส่แป้งเข้าไปนะคะ
แป้งแป้งอะไร
แป้งสองอย่างแป้งมันลูกแป้งมันค่ะแป้งมันใส่เข้าไปเลย พอเราใส่แป้งมันเสร็จเราก็ค่อยๆคนเขาให้เขาไม่เป็นลูกนะคะ น้ำนี้เดี๋ยวเราไปตีให้เขาเหนียวไงคะ อ่า เราใส่แป้งเท้าเยม่อมทำไมย่าไม่ใส่แป้งมันอย่างเดียวเพราะว่าแป้งมันเนี่ยเวลาเขาไปโดนน้ำส้มสายชูเพื่อนๆ เขาจะเขาเรียกอะไรอะคืนตัว เห็นไหมเวลาเราปรุงราดหน้าน้ำเขาก็จะคืนตัวถ้าแป้งเท้าเขาก็จะคืนช้าหน่อยเราก็จะได้กิน ส่วนที่เป็นราดหน้าเหนียวเหนียวใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็ ใส่ อ่า ส่วนนี้ลงไปค่ะ
อะไร
ซีอิ๊วดำหวาน ย่าพูดผิดเมื่อกี้บอกว่าน้ำมันหอยเพราะว่าเครื่องปรุงมันเยอะจนย่างง ซีอิ๊วดำหวานอ่าใครอยากได้สีสีสดกว่านี้ก็ใส่ อ่าอันนี้กว่านี้ได้นะคะดำกว่านี้ได้แต่ว่าถ้าอยากได้สีแค่ย่าก็เดี๋ยวดูตอนย่าผัดนะคะ อ่า นี่ ค่ะมาเพื่อนๆเราก็อันนี้แถวที่สองเราได้แล้วใช่ไหมคะนี่เป็นน้ำแบบนี้สีแบบนี้นะคะแต่ย่าเอาที่ตีมาเสร็จแล้วเราก็ทำแถวนี้ต่อเลยนะคะมันมีสามแถวเพื่อนๆจำไว้นะคะ อ่าอันนี้เต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยวย่าเอาแต่เม็ดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเค็ม ย่าเอาแต่เม็ดเม็ดเต้าเจี้ยวมาค่ะละลายลงไปเลยนะคะกระเทียมเจียวค่ะ เราไม่ได้ไปเจียวในกระทะแล้วนะคะเพราะว่าผัดเดี๋ยวเราก็จะผัดผักต่างหากนะคะ พริกไทยอ่าพริกไทยป่นค่ะ เหมือนเราทำน้ำไปเลยอะค่ะอันนี้น้ำมันหอยค่ะซอสหอยนางรมเราเนี่ยค่ะ อันนี้ผงชูรสนะคะบ้านใครไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้กระเทียมกระเทียมสับหยาบนะคะโขลกได้สับได้ค่ะ นะค่ะแล้วก็ไข่หนึ่งฟองนะคะ ย่าย่าจะบอกว่าทำไมเราต้องใส่ไข่ใช่ไหมคะ เวลาเราเราทำน้ำราดหน้าเนี่ยเห็นไหมเวลาเราทำเองชาวบ้านเราอ่ะก็จะเป็นน้ำใสๆใช่ไหมคะแต่อันนี้น้ำเขาจะเป็นอ่า ข้นๆเหมือนอ่าเจ้าดังอะค่ะ เป็น texture ที่น่าทานนะคะอ่ะอันนี้เป็นแถวที่สองเรานะคะนี่เห็นไหม เสร็จแล้วอ่าน้ำเนี้ย เราจะมาใส่ใส่กับอ่าน้ำซุปย่าจะบอกว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ต้มน้ำซุปกระดูกหมูก็ตวงน้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิกรัมค่ะไปตั้งไฟให้เดือดนะคะพอเดือดปุ๊บเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปแล้วก็คนๆพอคนเหนียวปุ๊บเราก็ใส่ตัวนี้เดี๋ยวย่าจะทำให้ดูนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวย่าไปเทน้ำหมูเขาออกมาก่อนนะคะ อ่ะต่อไปเป็นขั้นตอนการหมักหมูนะคะหมูเนี่ยเอ่อ เนื้อเนี่ยเขาเปล่าๆเลยนะคะ เราต้องการให้แบบว่า ไปย่อยหรือว่าให้เขาดูด รสชาติเข้าไปสิ่งที่เขาชอบก็คือของหวานใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ขยำค่ะ
ก็คือต้องใส่น้ำตาลลงไปก่อน
ใส่น้ำตาลลงไปให้เขากินรสชาติเข้ารสชาติก่อนแล้วก็ตามด้วยสามเกลอแห้งค่ะที่เราทำไว้เนาะ ถ้าใครไม่มีก็ โขกสามเกลอสด ทำไป แต่ว่าสามเกลอแห้งสะดวกอย่างที่ย่าบอกอะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่บูดไม่เน่าตากแดดให้แห้งแล้วมาร่อนทิ้งไว้ แต่นี้เขาก็จะเข้าเนื้อหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เข้าเนื้อหมดทุกอย่างเลยนะคะ อ่าทีนี้เราก็จะปรุงรสชาติด้วย เหล้าเอ่อ น้ำมันงาค่ะน้ำมันงาเนี่ย อ่าราดหน้าเนี่ยถ้าใครไปกินที่ อ่าแถวเยาวราชนะคะจะได้กลิ่นหมดน้ำมันงานะคะ หมูเขาก็จะดูดเนื้อเข้าไปเขาก็เหมือนไปอุ้มน้ำอุ้มเนื้อเขาไว้อะค่ะให้เขาแบบ จะนิ่ม นิ่มมากๆอะค่ะ นะคะ อ่าทีนี้ก็ ซอสหอยค่ะ แล้วก็ ซอสฝาเขียวค่ะ น่าจะเป็นซีอิ๊วขาวนะอุปกรณ์ย่าเยอะแล้วลืมเดี๋ยวย่าให้สัดส่วนไปแล้วกันเพราะว่าย่าจดไว้แล้วก็เพราะว่าย่าแยกสัดส่วนออกมาให้เขาพอดีนะคะ เห็นไหมเราใส่อะไรไปเขาดูดออกเข้าไปหมดละเหลือแต่เนื้อหมูเปล่าๆละ เสร็จแล้วเราก็อ่าแป้งมันค่ะ เราก็นวดให้เขาเข้าเนื้อนะคะเพื่อนๆ ขั้นแรกอย่าลืมทำเนื้อหมูให้แห้งนะเอาน้ำที่เขาออกมาไปรินทิ้งอย่างย่าเอาออกไปให้หมดเลยให้เหลือเนื้อหมูแห้งๆเขาจะได้ดูดน้ำที่เรา อ่าผสมเข้าไปเห็นไหมเนื้อหมูแห้งไม่มีน้ำเลยเราใส่น้ำอะไรไปก็หายหมด อ่าขั้นตอนนี้ยังไม่สุดท้ายนะคะเดี๋ยวย่าจะบอกถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่เบกกิ้งโซดาอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่น้ำมันพืชน้ำมันพืชนี่เอาเน้นน้ำมันพืชสะอาดไอ้น้ำมันพืชที่ไม่ทำร้ายร่างกายเรานะคะ น้ำมันรำข้าวค่ะ น้ำมันรำข้าวดีต่อร่างกายเรานะคะไม่เป็นโรคหัวใจไม่มี ไตรกลีเซอไรด์ไม่ ดีหมด ไม่มีคอเลสเตอรอล เขาจะเป็นส่วนที่ไปอุ้มเนื้อหมูไว้ไม่ให้คายน้ำออกมานะคะ พอน้ำมันเข้าเนื้อเขาหมดเห็นไหมเขาดูดไปหมดแล้ว เห็นไหม ไม่มีน้ำเลยน้ำเราใส่ไปหายไปไหนหมด เป็นเนื้อหมูล้วนๆเลยเสร็จแล้วที่ย่าบอกว่าอ่าใครจะใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ก็ใส่เลย เนื้อหมูเราตอนนี้มันอ่าความเย็นน้อยลงบางคนเขาจะเอาวางไว้ให้มันหายจากความเย็นไปเลยเพราะว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยเข้าไปโดนความเย็นแล้วเขาก็จะหยุดทำงานเหมือนกันนะคะตอนนี้ความเย็นนิดเดียวนะคะ ย่าจะทำให้ดูแต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำเนี่ยก็ใจเย็นให้เขาหายเย็นไปก่อนก็ได้ ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ว่าย่าจะใส่ให้ดูนะคะว่าอ่าเราใส่เบกกิ้งโซดาไปเนี่ยประมาณอ่า ย่าใส่ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็นวด นวดแล้วย่าจะพักไว้นะคะ อ่าประมาณ เจ็ดแปด นาทีเพื่อนๆพอถึง เจ็ดแปด นาทีปุ๊บย่าก็จะจะปิดปากชามเนี่ยค่ะเอาไปใส่ตู้เย็นหรือไม่งั้นก็ อ่ารีบผัดราดหน้าเลยเดี๋ยวนั้นเลยนะคะถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ได้ นะคะ ใส่ถุงใส่ตู้เย็นเพราะการใส่ตู้เย็นปุ๊บจะหยุดการทำงานของเบกกิ้งโซดาเขาเขาก็จะหยุดกินเนื้อสัตว์เรานี่นะคะสักพักหนึ่งเราก็ ผัดทำน้ำราดหน้าเราได้เลยเราก็ไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นส่วนเนื้อหมูเนี่ยถ้าเราใช้ไม่หมดเราเก็บใส่ตู้เย็นเสร็จแล้วเราไปเป็นแบบผัดผักคะน้าเนื้อนุ่มนึกออกไหมคะที่เราผัดผักคะน้า อร่อยอร่อยกันนะคะสไตล์ร้าน จีนดังๆอะค่ะ เหลาอะไรอะค่ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราไปผัดทำน้ำราดหน้ากันเลยนะคะกว่าน้ำจะเดือดหมูเราก็พอดีเลยค่ะ ค่ะ เราตั้งเตาแล้วก็เทน้ำซุปไปเลยนะคะ น้ำซุปกระดูกหมูย่าต้มเอาไว้ ที่บ้านย่าก็เนี่ยค่ะ ยังไงก็ต้องมีน้ำต้มซุปกระดูกหมูไว้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากทำก็อย่างที่ย่าบอกอะใช้รสดีตวงน้ำมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิกรัมแล้วก็ใส่ รสดีเอานะคะ อันนี้เราก็รอน้ำเดือดนะคะย่าทำน้ำราดหน้าเนี่ย ย่าแยกกับผักนะคะเดี๋ยวเราจะผัดผักต่างหากค่ะ ค่ะนี่นะคะน้ำเดือดแล้วย่าก็เบาไฟนะคะเพื่อไม่ให้เขาเอ่อเป็นไข่เราเป็นลูกๆนะคะไข่เราต้องเป็นริมๆนะคะไม่เป็นลูกๆแถวสามค่ะเราใส่ไปก่อนเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ใส่แถวสองแถวสามเนี่ย
แถวที่สามของของอ่าที่เราตวงไว้เมื่อกี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราปล่อยให้เขาเดือดขึ้นมาเป็นช่อก่อนค่ะแล้วเราค่อยใส่หมู ค่ะพอพอเขาขึ้นเป็นช่อแล้วใช่ไหมคะเราช่วยเขาคุยนิดนึงค่ะเพื่อนๆทีนี้เราไม่ต้องให้เขาเดือดแล้วนะคะเพราะน้ำเราก็เคยเดือดไปครั้งนึงแล้วย่าหมักหมูไว้เกินสูตรนะคะเพราะว่าบ้านย่าทานแต่เนื้อหมูต่างหากย่าก็จะใส่ไปครึ่งนึงที่หมักไว้ค่ะ หมูที่เราหมักก็ใส่ลงไปเลยนี่ กดกดให้เขาจมน้ำแล้วเดี๋ยวเขาเซ็ตตัวขึ้นมานะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆพอเขาเริ่มเดือดปุบปิบปุบปิบนะคะเราก็เตรียมตัวเลยค่ะน้ำ
อันนี้
น้ำแถวแรกเราเออน้ำแถวที่สองค่ะนะ
แถวสอง เพราะแถวแรกเราใช้หมักหมูไปแล้ว
แถวแรกใช้หมักหมูน้ำแถวที่สองเป็นน้ำเหนียวนะคะน้ำแถวที่สามก็เป็นน้ำน้ำที่น้ำที่ผสมกับน้ำซุปนะคะ
ซุป
เราก็พอเขาเดือดอ่อนๆใช่ไหมคะเราไม่เทพรวดลงไปนะคะ อ่าเราค่อยๆเทค่ะแล้วคนค่ะ ค่ะเราคนให้เขาเดือดอีกทีนึงนะคะก็คือปิดเตาเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวผักเราผัดตั้งหากนะคะ เพื่อนๆเขาจะเหนียวประมาณนี้นะคะเนี่ย นี่นะคะ พอเขาเดือดเดือดถึงตรงกลางนะคะเราจะปิดเตานะคะเดี๋ยวเราผัดผักกันค่ะ อ่าอย่าเราจะผัดผักกันนะคะอ่าถ้าใครทานแครอทก็เอาแครอทลงไปผัดก่อนเลยนะคะเขาจะสุกยากกว่าผักคะน้า ค่ะ ผักนี่ก็ผัดตามชอบเลยนะคะ อ่าบ้านใครมีน้ำมันกระเทียมเจียวก็ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะบ้านใครไม่มีน้ำมันกระเทียมเจียวก็ใช้น้ำมันธรรมดาผัด หรือว่าทุบกระเทียมลงไปผัดก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ยอดคะน้าลงไปเลยนะคะ ย่าใช้ยอดคะน้าฮ่องกงนะคะเพื่อนๆใครอยากทานคะน้าไทยคะน้าฮ่องกงก็เลือกเอาเลยค่ะผักทั้งหมด อ่าสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เราอยากให้ผัดผักเขากรอบนะคะเราจะผัดแค่ผักสลดนะคะ อ่ะ ย่าใส่น้ำน้ำสะอาดไปนิดนึงนะคะแค่ให้เขาละอุนะคะอ่ะ ผักเขาจะได้ยังเขียวอยู่นะคะอ่าแค่นี้ค่ะ มาค่ะ ทานผักน้อยหรือผักเยอะกันคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่นะคะเราก็วางผักที่เราชอบลงไปเลยนะคะ ผักหญ้ายาวใช่ไหมคะเพราะว่าอ่า ย่าชอบผัก เตะทั้งต้นนะคะเขากรอบอะค่ะเนี่ยค่ะ ย่าก็เลยไม่ได้ตัดเพราะว่าชอบความกรอบของเขานะคะ เสร็จแล้วเราชอบผักอะไรเราก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะน่าทานไหมคะเพื่อนๆนี่ราดหน้าหมูหมักของย่า อร่อยนะคะรสชาติกลมกล่อมพอดี เอ่อเวลาทำอาหารนะไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนย่าไหมอ่ามันมีร้านอาหารประเภทหวานอย่างนั้นนะคะแล้วก็รสเป็นกลางทีนี้ว่าในความรู้สึกของย่าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนเราเป็นคนไม่กินหวานใช่ไหมร้านไหนอ่าทำก๋วยเตี๋ยวหวานเจี๊ยบหรือว่าหวานออกหวานเลยเราก็จะไม่กินละเราก็จะเปลี่ยนร้านละ ดังนั้นเราเป็นคนขายของหรือว่าเราเป็นอ่าพูดในฐานะคนเป็นแม่ค้านะคะ เราเราไม่ต้องทำหวานเพราะเราก็มีเครื่องปรุงอยู่แล้วใครอยากจะปรุงรสอะไรก็ปรุงไปอันนี้เขาจะออกหวานนิดนึงนะคะย่าว่าใส่ขนาดเนี้ยกลมกล่อมพอดีเลยค่ะลองทำทานกันดูนะคะอร่อยค่ะหมูก็นุ่มนะคะ แล้วก็จัด หน้าตาน่าทานให้สมาชิกในบ้านนะคะเป็นมื้อกลางวันจะได้ไม่ต้องออกไปทานนอกบ้านนะคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปย่าจนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจย่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ